แพ้ไม่เป็นถ้าไม่ตายอะ
อืม
ถึงบอกว่า
แล้วเราคิดว่าซอยนี้เขาจะเดินต่อไหมคุณชินจัง
ก็เขาบอกว่าเขาถอยเป็นแต่หมายความว่าก็รุกถึงที่ที่สุดแต่สมมุติว่า
อ่า
คือคือแต่ถามว่า ไอ้ต้านได้สำเร็จไม่สำเร็จแต่หลายยกหน่อย
อ่า อ่าหลายยกหน่อย
เพราะว่าถ้าเกิดการจลาจลหรือการปราบสลายอย่างรุนแรงนี่คือเป็นการกระดาและเขาก็เอาตัวเนี้ยมามัดมามัดในเข่งเหมือนเขาขายหุ้นอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ครับแล้ว อ่า อ่า อ่ามันมันจะเป็นไปอย่างที่คุณจตุพรว่าไหมบอกว่าถ้าเข้าไปในซอยเนี่ยซอยมันตันเดี๋ยวก็ถูกลวงเข้าไปฆ่าทิ้งในซอยอ่า
ทุกวันนี้เขาเอา ก็ก็ที่บอกว่าเขาเอาเขาเอาการติดคุกของเขาเอาคดีของแกนนำนปช
อืมอืม
เขาเอาคนที่ติดคุกที่มาต่อสู้บางทีด้วยความเชื่อของเขาและเอาคนตายน่ะมามัดรวมกับเหมือนหุ้นที่เขาไอ้เทขายหุ้นเหมาเข่งชินขอบให้กับเทมาเสกไงเขาแก้กฎหมายมาเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันถ้าอีกแมตช์นี้ใช่ไหม
ครับ อืมอืม ครับครับ อืมอืม
แมตช์นี้เขาก็จะเอาอันนี้เป็นหลักประกันต่ออีกทอดหนึ่งแต่ถามว่าเขาจะสมหวังไหมไม่ใช่
ครับครับอืมอืม อืม
น้องเขาอาจจะเร่ร่อนเหมือนเขาอีกคนนึง
ครับ
เพราะเขาบอกว่าโคลนนิ่งใช่ไหมเมื่อโคลนนิ่งน้องเขาก็ยังเร่ร่อนอยู่ทุกวันเนี้ย
อืม
นายกหนีสภา
ก็ไม่รู้ในมุมมองในมุมมองของเขาอาจจะคิดต่างจากคุณชินจังก็ได้
ก็นั่นไงเขาคิดแบบกำไรขาดทุนเขามองว่าสมมติว่า
อืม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 
ถึงทะลุซอยตอนเนี้ย
เอาเอาเป็นว่าคิดแบบนักธุรกิจก็แล้วกันใช่ไหมยังไงก็คิดถึงกำไรอ่าอ่าอ่าเอาละเอาละ
ใช่เขามองว่าเสมอตัว แต่เขาอาจจะคิดผิดก็ได้เพราะเขาแพ้ภัยตนเองเพราะเขารู้ว่าลักษณะ
ครับ ครับ อืมขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับ
สันดานคุณทักษิณเป็นยังไง
อ่าพอละพอละขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะอ่าไปที่คุณชิงชัยครับคุณชิงชัยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณชิงชัยครับสวัสดีครับ คุณชิงชัยภูมิใจเธออยู่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับท่านประธานที่เคารพครับ
อ่าสวัสดีครับ เป็นยังไงมั่งเห็นเห็นคนที่มาร่วมชุมนุมวันนี้แล้วหลังจากเสียงนกหวีดเสียงแรกของประชาธิปัตย์เนี่ยในมุมของภูมิใจเธอคิดว่าโอ้โหเนี่ยมันมันจะมีพลังพอที่ทำให้รัฐบาลเขาต้องคิดหน้าคิดหลังมากขึ้นไหม
ครับผม ผมว่าเป็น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 งานหนักของรัฐบาลแล้วครับ
อืมเป็นงานหนักของรัฐบาล
ครับผมมันไม่ใช่ว่าคนเขาออกมาแค่แค่นี้มันมันจะจบแล้วครับมันต้องมีอีกครับยกหนึ่งยกสอง
อ่า อืม อืม
ยกสามยกสี่ยกห้า
มันจะมียกต่อต่อไป แต่ว่านานวันเข้าเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นหรือมันจะลดลงเพราะว่าโดยธรรมชาติของม็อบเนี่ยวันแรกจะเยอะวันที่สองที่สามก็เริ่มลดลงนะ
มัน มันจะเพิ่มมากขึ้นครับเพราะ คนคน ส่วนมากเนี่ยเขาเขาเบื่อไอ้รัฐบาล
อืม
มากนะครับคนคนรากหญ้าโดยเฉพาะคนอีสานเขาเริ่มเขาเริ่มเบื่อแล้วครับเพราะว่า
ครับ
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรไม่ไม่ค่อยสนใจครับ
อืม
เรื่องปัญหาปากท้องเรื่องค่าครองชีพอะไรนี่
ครับ
ชาวบ้านเขาเริ่มเริ่มรู้สึกว่ารัฐบาลไม่เอาใจใส่ตรงนี้เลยครับ
อืมก็เอาใจใส่เหมือนกันแหละแต่ว่ายังไม่ได้ทำคือรอให้
เออก็นั่นแหละครับบอกจะทำแต่ไม่ทำเนี่ย
ผลักดันกฎหมงกฎหมายเสร็จก่อนรอให้ช่วยใครที่อยู่แดนไกลเสร็จก่อนอะไรเขาอันนี้
ครับผมเลยชาวชาวรากหญ้าเขาเริ่มเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาเบื่อหน่ายมากครับ
มุมเขาคิดอาจจะคิดอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้จริงไม่จริงไม่รู้ล่ะเออ ครับ คุณคุณ
ครับผมปัญหาปากท้องค่าครองชีพอะไร
คุณคุณชิงชัยคุณชิงชัยเอาละปัญหาปากท้องเราเข้าใจอยู่ว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยทุกคนอยากให้แก้แต่ว่าถามคุณชิงชัยอย่างนี้คือเมื่อสักครู่เนี่ยผมคุยกับคุณนิติธรล้ำเหลือซึ่งเป็นแกนนำคปทนะก็ดูว่าจุดยืนเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาแบบ
ขึ้นทุกวันครับ ครับผม ครับ
พร้อมที่จะมาร่วมมารวมพลังกับทางในส่วนของทางประชาธิปัตย์ที่เวทีสามเสน คือจุดยืนของเขาก็คือจะไล่รัฐบาลก็จะรอดู
ครับผม
ท่าทีของของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการบริหารงานหรือแม้แต่เรื่องวาระที่สามความเป็นเอกภาพนั่นถ้าบอกความเป็นเอกภาพตอนนี้ณขณะนี้มันยังหลวมพอสมควรนะถ้ากลุ่มพลังต่างๆถ้าพูดถึงกันแล้วนะ
ครับผม
อันนี้มันจะทำให้เขากลัวหรือเปล่าเพราะว่าถ้าถ้าทางรัฐบาลมาวะวนเนี่ย ม็อบแต่ละม็อบเนี่ยมันก็ มันเป็นการรวมกันแบบหลวมๆแต่ละคนก็ ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ยอมซึ่งกันและกันคล้ายๆกับอย่างนี้
อย่าประอย่าประเมินครับรัฐบาลอย่าประเมินต่ำขนาดนั้นครับ
อืม
เดี๋ยว
มันอาจจะเป็นเกมหลอกก็ได้ใช่ไหม
ประเมินเรื่องเล็กเรื่องเล็กๆเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ครับ
อ่าเป็นรับลวงพลางเหรอบอกเอ้ยผมไม่ไปหรอกผมยังไม่ไปผมจุดยืนผมณขณะนี้รออยู่ตรงนี้แต่ว่าพอถึงเวลาปั๊บสุกงอมปั๊บเดี๋ยวอ่า
ครับผม
อ่าใช่ไหม
เขายังไม่ออกอาวุธครับถ้าใกล้ๆจะหมดยกอะไรเขาอาจจะน็อกก็ได้ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
เอาเอาเอาละขอบพระคุณนะครับคุณ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณชิงชัยครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับอ่ะไปที่คุณคนกาฬสินธุ์ครับคุณคนกาฬสินธุ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณประจักษ์
อืม เป็นยังไงมั่งเห็นเห็น สิ้นเสียงนกหวีด ปรากฏว่าคนมาร่วมชุมนุมวันนี้ที่สถานีรถไฟสามเสนคุณโตบอกว่าหมื่นกว่าคนแต่ว่าข่าวที่มาจากพื้นที่ก็บอกว่าหลายหมื่นเหมือนกันนะ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นี้ครับถ้าเป็นไปได้ถ้ามีคลิปภาพเหตุการณ์การชุมนุมล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามหามาให้ดูว่าตกลงมันมีอยู่เท่าไหร่นะณขณะนี้แต่ว่าในมุมมองคุณคนกาฬสินธุ์ที่ว่ามันมีคุณภาพพอที่จะกดดันรัฐบาลที่จะต้านพรบนิรโทษกรรมฉบับทะลุซอยได้ไหมคุณคนกาฬสินธุ์
มันมันเป็นอย่างนี้คุณประจักษ์ถ้าลาออกจากสสก็คงก็คงดีครับ
เป็นยังไงฮะ อืม
ครับ
ครับ
ต้องลาออกจากสสครับ
อืม
ลาออกจากแค่เป็นเป็นรองหัวหน้า
หมายถึงอะไรหมายถึงอะไรคุณคนกาฬสินธุ์
สายไอ้ภาค
ครับ
ภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานอะไรต่ออะไรไม่ไม่สำคัญเลยครับ
อืม
แน่จริงลาออกจากสสครับ
อ่า
ครับผมขอให้ลาออกครับแล้วก็ค่อยมาลุย ริมถนนครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆคุณประจักษ์ในสภาเขามีอยู่นะครับ
ครับ
อ่าแต่อยากลุยออกออกนอกถนนก็ลาออกจากสสเลยครับ
อืมเขาเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องลาออกก็ได้เขาก็ออกไปอยู่ข้างถนนได้เหมือนกัน
ก็อย่างนี้ก็ไม่แน่จริงนี่ครับ
อืมคือเขาบอกว่า
อ่าก็ไม่แน่จริงอ่ะ
ตามวิถีทางประชาธิปไตยมันยังจำเป็นที่ต้องสู้กันในสภา
อ่าใช่ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเรื่องที่จะลาออกเนี่ยณขณะนี้ลาออกจากกรรมการบริหารพรรคก็สามารถไปรวมกลุ่มกับกลุ่มผู้ชุมนุมได้แล้วก็ไม่กระทบถึงพรรคกรณีที่มีการยื่นเรื่องขอยุบพรรค
มันไอเรื่องยุบพรรคนะฮะคุณประจักษ์ผมดูดูแล้วมันมันผมมองข้ามไปแล้วฮะไอเรื่องยุบพรรคเนี่ย
อืม อ่าทำไมคิดว่ามันยุบไม่ได้แล้วใช่ไหม
จริงๆประชาธิปัตย์เนี่ยโดนหลายคดีแล้วนะครับแต่ตัวช่วยมันดี
อ่า ครับ อืม
ตัวช่วยมันดีครับมีตัวช่วยครับ
ครับ
ถึงจะถึงจะพรรคไม่ได้ยุบแต่ใจผมผมมองแล้วผมมองข้ามไปเลยครับเรื่องนี้
อ่า อ่าตัวช่วยเนี่ยมันมันจะมีมันจะมีความศักดิ์สิทธิ์มันจะมีความขลังอยู่อีกนานไหมคุณคนกระสินธุ์
จะหมดแล้วครับใกล้ครับอีก
อ่า
ไม่เกินสามปีครับคุณประจักษ์ไม่เชื่อคุณคอยดูคุณประจักษ์
ไม่เกินสามปี อ่า
ไม่เกินสามปีผมฟันธงเลย
สะ ครับ
หมดครับ ครับผมบอกได้หมดครับ
อืมอืมอืม
คุณประจักษ์เมื่อวานนี้ที่ผมมีพูดพูดใช่ไหมครับข้างในมีไส้ศึก
ครับ
คุณประจักษ์ก็ถามคุณโตใช่ไหมคุณโตก็มีบอกอยู่ว่ามีไส้ศึกเหมือนกับที่ผมมองเลยไม่มีผิดเลย
อืมอืม
มันมีครับ
ครับ
ถึงจะภายในถึงจะถึงจะไม่ไม่แข็งไม่ไม่แข็งพอ
อืม เออมันมันมีเยอะแค่ไหนภายในที่ว่าเนี่ยไส้ศึกภายในเนี่ยคุณคนกาฬสินธุ์
ก็มี อย่างคุณโตเขาพูดนะว่ามันเราพอรู้ตัวว่าคนนั้นคนนี้แหละใช่
ครับ
นะ
อืม
แต่พูดไม่ได้ตายก็ตายก็พูดไม่ได้อีกอย่างที่ว่า
อืม อ๋อเหรอฮะเขาอาจจะว่าผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ไส้ศึกเพียงแต่ว่าในช่วงที่มีการต่อสู้กันผมอาจติดภารกิจอย่างอื่นผมทำงานอย่างอื่นให้ เข้ามาแล้วผมก็เป็นคนคอยให้คำปรึกษานำนู่นทำนี่อ่า
ก็
คือคล้ายๆกับว่าแยกภาระหน้าที่ในการทำผมไม่ใช่คนระดับที่ต้องไปรวมกลุ่มเป็นออยู่ในกลุ่มม็อบหรือว่าไป
ก็
ใช้แรงงานพูดง่ายๆ ไม่ต้องใช้พลังผมใช้สมองใช้ความคิดแนะให้นายกเดินไปอย่างนี้เนี่ยมันอย่างเนี้ยฟังได้หรือเปล่า
ครับคุณประจักษ์คุณประจักษ์เอาผมให้ข้อสังเกตนิดหน่อยนะฮะคุณประจักษ์
ครับครับ
สังเกตว่าไอ้ที่ว่า เอ่อเกษียณอายุราชการไปแล้วเนี่ย
อืม
เข้าไปอยู่เพื่อไทยกี่คน
อ่า
อ่า
ครับ
นั่นน่ะคุณคุณประจักษ์สังเกตดูดิ
อืมอืม
เข้าไปกี่คน
ในส่วนข้าราชการหรือว่าคนมีสี
พวกคนมีสีด้วยพวกมีสีด้วย
อืมอืม ครับ
อ่าพวกมีสีด้วย
ครับ อ๋ออ๋อเอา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 ละพอพอที่จะเห็นได้เห็นกำไรแล้วล่ะ
ราชการด้วย อ่าแล้วแล้วคุณประจักษ์คุณประจักษ์สังเกตนะครับคุณประจักษ์
ครับ อืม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 
ผมให้ข้อสังเกตนิดนึง
ครับเอาสั้นๆนะคุณคนกาฬสินธุ์มีสายรอละ
อ่าให้สั้นๆฮะ คุณประจักษ์สังเกตนะ
ครับ อ่า
ส่วนมากพวกนี้มันเป็นอามาตย์มามันมันไม่ใช่เป็นประชาชนที่ที่รักประชาธิปไตยจริงๆครับ
ครับ อืมอืมอืมอ้าวเอาละเอาละขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณประจักษ์ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับอ่ะคุณคนกาฬสินธุ์นะครับไปที่คุณชินจังสอนนะครับส่วนคุณอนัตตารอแป๊บหนึ่งนะครับคุณชินจังสองครับสวัสดีครับ คุณชินจังสองครับสวัสดีครับ ยังอยู่ไหมฮะชินจังสองยังอยู่ไหมครับสายหลุดหรือยังครับ สวัสดีครับคุณชินจังสองครับอ่าไม่อยู่นะฮะไปที่คุณอนัตตานะครับสายอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวพักแล้วค่อยเข้ามานะครับคุณอนัตตาครับสวัสดีครับ คุณอนัตตาครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมเป็นไงมั่งวันนี้เนี่ยเสียงเป่านกหวีดสิ้นเสียงเป่านกหวีดเนี่ย
ก็ใช้ได้ค่ะเย
คนที่ออกมาร่วมกันที่สถานีรถไฟสามเสน
มาช้าช้าดีกว่าไม่มา แต่ตะกี้ขอขอพาดที่โดนพาดพิงนิดนึงนะคะ
อืม
ที่ที่บอกว่าให้เลือกออกมาเยอะๆ
อืมอืม
คุณคุณต้องคิดว่าทำเพื่อประเทศไหม นะอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าเสียดสีนะ
อืม
แต่คุณเทพรักษ์คิดว่าทำเพื่อประเทศไหมพรบเนี้ยทำเพื่อคนคนเดียวไหมอ่ะตอนนี้มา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 ต่อที่ต่อต้าน
อืม ครับ อืม คือคือตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทางทางเสื้อแดงกับทาง
ค่ะ
อ่าทางคนที่อาจจะมีความคิดแบบเหลืองหน่อยเนี่ยก็ดูมันจะมีความเห็นสอดคล้องกันระดับนึงคือไม่เห็นด้วยกับพรบทะลุซอย
ไม่เห็นด้วยค่ะ
อืมอืมอืมนั่นน่ะ
ไม่ไม่เห็นด้วยเลยจริงๆ ถ้าถ้าทำแบบนี้แล้วผู้ที่สูญเสียเนี่ย
ครับ อืม
เขามีความรู้สึกยังไง
ครับ อืม
คุณถ้าถ้าคุณคิดว่าฆ่าเขาคุณคิดว่าคนนั้นฆ่าเขาคุณก็ต้องไม่ต้องนิรโทษกรรมให้เขาสิคุณก็เรียกเขามาแล้วคนที่ถูกศาลสั่งอ่ะทำไมไม่มามอบตัวทำไมไม่มาสู้คดีมันจะได้จบเรื่องกันไปก็ทีไม่ต้องประชาชนไม่ต้องมาฆ่ากันอีกไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันอีกไม่ต้องแตกแยกกันอีกทุกสีจะได้รวมตัวกันเป็นสีเดียวกันหมดเลยเป็นสีชาติไทยเลยดีไหม
อืม อืม เพราะ อ่า อืมอืม อ่า
จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะทะเลาะกับใครหรืออะไรกับใครทั้งนั้นน่ะแต่คิดว่าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกให้ศาลตัดสินได้ไหม
ครับ อืม อ่า
ถ้าศาลตัดสินไม่ถูกต้องคุณก็สู้คดีกันไปจนกว่าจะจบเรื่องกันไปอย่างอภิสิทธิ์กับสุเทพเขาก็ต่อสู้คดีกันไป
ครับ อืม อืมอืม
เขาจะฆ่าใครหรือไม่ฆ่าใครอันนี้ก็ไม่ไม่รู้ไม่เห็นด้วยแต่ถ้าคุณคิดว่าฆ่า
อืมก็คือให้ศาลเป็นเป็นผู้พิจารณาตัดสินในท้ายที่สุดอ่า
คุณก็ ทำไป ใช่ไหมคะแต่นี้ที่เขามาเขามาเพื่อไม่ให้มีนิรโทษกรรมเนี่ยที่ประชาธิปัตย์เขาออกมาเนี่ย
ครับ อืม อืมอืม ครับ
เขาก็ทำถูกแล้วก็ไม่มีใครที่อยากนิรโทษกรรมนะนอกจากคนที่หวังอะไรเราไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาหวังอะไร
อืม ครับ อืมอืม
ทำเพื่อประเทศไทยไหม
อ่าอ่าอ่าก็เป็นคำถามที่
เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำเพื่อประเทศไทยด้วยเอาประเทศไทยเป็นจุดศูนย์รวมได้ไหมประชาชนจะได้อยู่ร่วมกันได้
อ่าอ่า ครับ
เหมือนปกติใช่ไหมคะ
อืมแต่ว่าบางคนก็บอกผมผมผมไม่ไม่จับมือกับฆาตกรอ่าผมอีกซีกหนึ่งก็บอกผมผมผมไม่จับมือฆาตกรผมไม่ปรองผมไม่ปรองดองไม่ญาติดีกับคนที่อ่ามือเปื้อนเลือดอ่ะ
ค่ะ มัน แล้วแล้วแล้วที่ไปอยู่กับฆาตกรล่ะ เอาแล้วแล้วแล้วที่ ขอโทษเถอะคุณพ่อคนอีกคนหนึ่งที่โดนฆ่าตายแล้วไปอยู่กับพรรคเขาทำไมได้เงินเจ็ดล้านแล้วไปอยู่กับพรรคเขาทำไมรู้ทั้งรู้ว่าใครฆ่าพ่อเขาเอาแค่นี้ก็แล้วกัน
อืม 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 อ่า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 
ไม่ไม่ใช่ไม่รู้นะรู้ทั้งรู้ว่าพ่อโดนใครฆ่า
อ่า
รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังไปอยู่พรรคเขาเนี่ย
เขาเขาก็บอกว่าไม่รู้ใครอาจจะโดน sniper ที่ไหนก็ไม่รู้
ก็ใช่แต่ตัวตัวลูกต้องรู้ต้องรู้ว่าใครทำใช่ไหมคะก็ยังยังจะไปอยู่กับพรรคเขาอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องอ่ะ
อ่า อ่า ไม่รู้ ครับไม่รู้ว่าจะรู้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
บอกว่าไม่จับมือกับฆาตกรแต่ใครล่ะคือฆาตกรศาลสั่งหรือยัง
อืมอืม อ่ะเอาละเอาละเอาละขอบพระคุณครับคุณอนัตตาครับขอบพระคุณนะฮะ
เออใช่ไหมคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะพักกันครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ